สบายดีพอไม่ออกเมื่อสุกุสุกุน่มนี่กาจะได้ลัดไปบ้านน้องโบละลัดไปทางแกงกล้วยแกงกล้วยนี่กะจะเป็นน้ำเนาะมันเป็นบ่อนที่ว่าน้ำไหลเป็นหินดาเนาะแล้วกะโจบ้างก็จะได้พาไปที่ตามพับสมเบึงแลวกะทางบ้านน้องโบลาวนี่กะ จะไม่ได้เข้าไปทางในบ้านเพราะอาจะขี่รถผ่านไปหเห็นตามสภาพเส้นทางเนาะเป็นเออเลิกกามาติดตามรับสมบูรณ์เหมือกันเนาะเออไปอยู่ตามหับตามหาไลยเนะเาะอันนี่จะเป็นไม่มเไดนะ้นี้ได้เป็น,ปนโคเพราะว่าเพิ่นได้เห็น เด้ที <that <that ่ว่าม like <TH ัน yeah. ว่ามีป้ายนี่น่าบ้านฉลามรออบงกันบ้านแกงกุ้ยจะมีแต่บ้านแกงก้ยอเดียวบอกเออจะกไปเลยมงกีเออบพางงไปไปไปเชื่อขึ้นทางพี่นยไปไปทางแม่แกงกล้ยนี่เออทางแม่แกงกุ้ยลงพี่ขึ้นไปดองนี้ไปหอนมึงสวนหมอเออไป ก็อ่ะ uhm, มึงช้อนขันที uh, meter, meter ่ไม่ได้อะมึงช้อนมันสุดเลยได้รับคืนพี่เออข้อทางไว้บ้านวิสัยเป็นบ้านสลันบอเ่วิสัยคือบ้านสลันว่าแม่แม่แม่ ตอนนี้ก็จะได้ย่างลงไปทั้งรุ่มเนาะสร้างแปลงเคลื่อนที่บอเออในตอนนี้ก็จชวบ้างก็จะได้ย่างลงไปเนาะไปเบิ้งแกงกล้วยเพ่นดยวก็ไปติดตามฮับสมเบิ้งํากันว่าจะเป็นแนวเลยอันนี้ก็แม่นเสด้อพอไม่ออกเป็นเส เดยกจะได้พาย่างไปเบิ้งโดยทางทกูขับรถเพิ่นไปก่อนไปได้ยูบ่ไปได้บอไอ้เฮียบไอาเนี่ย เดี๋ยวเราจะย่างไปนั่กันกับน้องว่าเพิ่นสิไปได้บ่เรื่องอะไรไปได้อยู่บ่ไปไปย่างมุกไปกดเกลือไว้นี่บ่ไปเดี๋ยวมีถามเพิ่นนี่บอกว่าไปแนวเรือไปเนื้อเรือมันเดอดมืดเหือนเน้ยนะหัวก้อนเนี้ย มีทางีมืดไปถามเพื่อนเพื่อนค่อยๆได้ถูกแล้วเพื่อนพาผ่านไปจะหาจุดไป,ปได้ก็เรือไงเลยเด,ดี๋ยวเไปน้ำไอ้เพื่อนนี่ก็ได้มาแต่าทางตะแล้วเด็กเจ้ากับสิข้ามไปฟังนั่นหมอ เออเดี๋ยวไปไปนำกันก็เพือ่อนนี้คอยไปนำเพือ่อนนี้เดี๋ยวเพือ่อนจะได้ย่างไปนำกันได้จะบ้างก็ไปเอาเก็บกันไว้ตัวคอยไปนำเพื่อนนี้ ก็ตอนนี้กับน้ำน้ําเดือดเพิ่ตึกแเห่ตงเพิ่ตึเ้ตเ่ ตึ้งแหนี่ก็ได้ปลาจะได้นี่ก็ได้เดี๋ยวเอากระจงบนกระจงบนคนได้ปลาอุ้งไปหอดพุ่นะไรหรือว่าไงยังมีหอดเอยจุมื่นกันแล้วอยไปยันพาราดเนี่ยสักไรกันไรน้ำน้ำนี่เป็นน้ำเป็นแบบนั้นมาเพลิน ไม่เคยไปย็คเร์เนาะไม่เคยลงน้ำเ่ยยานเ่ยเย็บบ้างไอซีพียืนอยู่นี่แล้ว <c oughs> มีก้าปาอีนีได้เนี่ยโอ้ผมบังมุดตึกงแฮอยู่นี่ท่าเอ๊ะ เฮ็ดแม่ในบอ่บอหรใบ่อในบ่อเรื่รองอะไเลยดยงาไปเลยไม่ได้คานไปคือเต้าดิืบอบ่อ <c oughs> นนำมันเป็นขึ้นเป็นเนื้อ นะไปเถิงพวกได้กครับม,มีนมันมืดกันแล้วเดี๋ยวก็จะย่างย่างไปทางเถิงเที่ยวว่ะปวดมื่นเลย อันนี้จะเป็นเส่แกงกล้วยกันเลยนะบ่อนที่ฝนลินน้ำลินเ่นนี่ดได้อยู่บ่เอออันนี้มีดิลกบ่อยู่นี่นะเ<อ>จ้ามาตึกกูมือบ่อเออขอพอได้กินเนาะป่าเพิ่นเนี่ยนี่นะเบ่งเนยเ<อ>ด้อเออป่ามันขึ้นมาลิ้นนี่บ่ มันจะขึ้นไปพุ่นโอ้แต่มันมันลอยนะมันดิ้นอย่นี้จออยู่บ้านนี่บอเออผมก็ยมาแต่บ้านแต่แล้วแต่ก็ะจะจะข้ามไปพุ่นฮนะก็ะเคยมาเท่าที่เอวแต่ก็ไม่รู้จักทางไปเลยเนี่ยจะขึ้นไปทางเถิงเนาะดีจะเป็นอ่างน้ำาพุ่นนี่ิ ครงนี้นีเยอกบ่าค้งนี้เนะเ,เ,เนี่แดูแกงก้ายนี่กเริฟตอนตอนปีใหม่เข้ามาลิ้นน้ำอยู่นี่หรออือบรรยากาศโคตรดี วิวธรรมาศาสตร์ตักน้ำขี่นได้วิวแกงกล้ยเย็นเนลมพัดเย็นเย็นเย็นอายน้ำขึ้นมากับเย็นครับอยู่ได้อายนำ้ำอายนำ้ำตักไรเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆจะมาอาบน้ำดิน้นแถวนี้เนาะ พอออกคนกลับมาสอบมันนั่นป่าเยอะทังีอย่างนี้แต่เสียงน้ำและทาทุดาตย่นี่ ตอนนี้ก็อยู่แกงกล้วยกำลังสีได้ขึ้นขึ้นไปทางเทิงพุ่นแหละแต่ว่าจักสีเป็นบ้านเพื่อกะมาที่ตามรับสมเบิ้งนํำการนี่เนาะตอนนี้ก็ได้ลุยน้ำมาแล้วว่าสีย่างผ่านน้ำอลไรแต่ว่ามีก้ามันมืน่นกระดอพอ,อไม่ออกก็เลยยานยานพลาดก็เลยว่าจะได้ขึ้นไปทางเทิง ขึ้นย่างมาตามคันครันี่แหละนีน่ตัวอยู่ทางล่างนี่ได้ไปเดี๋ยวเป็นอะไรเราไปติดตามรับสมว่ะเอาไปบ้านเลยอ,อีกอน,นี้ไปติดตามรับสมเบิ่องนากันบายบายเปรคก์เดอ้อร์แรกจะได้ขึ้นไปทางเทิงนี่แบบน,นี้ และนี่จะเป็นป้าไม้เมื่อเธอนี่รูพัดเย็นคักอนี้ป้าไม้ยังต้นไม้ยังเป็นดงอยู่แทนต้นไม้ใหญ่ยังมีไร่ออกไปได้สุดต,ตัดต้นไม้หมเดเลยผ่านมา 啊。Uh. นี่ก็มีไฟ่าบ้านแกงกล้วยก็ได้ผ่านไปแล้ววะน,นี้ก็ได้จะไปต่อจะเป็นบ้านเพื่อไปบาเบิงบ่ง,งไปนึงก็ต้องไปบ้านนี่ก็ไปบ้านนี้ก็ผ่านๆในชซิเนาะเอองทองบุราลเได้หนิเออทา,างบุราล์เบิ้งเบิ่งายกันบ้านคูนติเบ็ดบ้านคำพาวางัง

น้อยเนาะงบแสนสาวกัที่ว่ากินไข่สามน่นไปก่อนเหเพื่อจะได้เดินทางไปทางหน้าตัเวเห็นผู้เท่าผูพึ้งก็จะได้เอาเงินเ,เพื่อนเนาะ อะไรนะทางบ้านงงกับเราเนี่ยตอนนั้นพี่ได้มาห้องมอแต่ทางพี่เฮันเลยครับเออมางงแพร่งมอนนนหนิง่ายเนาะปัดก็ตัวนี้ถูกใหญ่หนึ่ง